สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปแนวทางของ หวยฮานอยวันที่ 28 มกราคม 65 นะครับ ก่อนไปรับชมแนวทางวันนี้เช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาสรุปผลของวันที่ 27 กันก่อนนะครับ สำหรับผลของวันที่ 27 นะครับเด่นน้อยมัดรวมนะครับผมให้เด่นไปที่ 1 และก็ 8 นะครับฟันไปที่ 1 นะครับ ผลน้อยพิเศษนะครับ23695 นะครับในส่วนของน้อยพิเศษก็ถือว่าหลุดนะครับ น้อยปกตินะครับ44051นะครับก็เข้ามาที่ 1 หลักหน่วยล่างนะครับ น้อย VP นะครับ60696นะครับ ก็ ถือว่าหลุดนะครับสำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับเข้ามาแค่น้อยเดียวนะครับคือน้อยปกตินะครับ ถึงแม้จะเข้าน้อยเดียวนะครับก็ถือว่าแนวทางก็ยังเดินดีต่อเนื่องมาตลอดนะครับยังไม่เคยหลุดนะครับสำหรับเด่นน้อยมัดรวมนะครับเข้ามากันทุกวันนะครับ น้อยพิเศษนะครับผมให้เด่นไปที่3และก็4นะครับผลนะครับ23695นะครับ ก็เข้ามาที่3หลัก10บนนะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็มาที่5มาที่5หลักหน่วยล่างนะครับก็ในส่วนของน้อยพิเศษก็เข้ารูด3นะครับ ต่อไปในส่วนของน้อยปกตินะครับผมให้เด่นไปที่3และก็4นะครับ ผลนะครับ44051นะครับก็เข้ามาที่4หลักร้อยแล้วก็หลัก10บนนะครับ เด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับก็มาที่1ล่างแล้วก็5ล่างเช่นเดียวกันนะครับในส่วนของเด่น2ตัวมาคู่กันเลยนะครับมาคู่ล่างเลยนะครับ สำหรับน้อยปกติก็รับไป1เด้งเช่นเดียวกันนะครับรูด4นะครับ น้อย VP นะครับเด่น4และก็5นะครับผลนะครับ60696นะครับในส่วนของเด่น2ตัวนะครับก็ถือว่าหลุดนะครับ เด่น3ตัวก็หลุดเช่นเดียวกันนะครับก็สรุปของผล วันที่27นะครับก็ เก็บได้น้อยปกติ แล้วก็น้อยพิเศษแล้วก็ น้อยปกติในส่วนน้อยมัดรวมนะครับก็ถือว่าแนวทางยังเดินดีต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวเรามาตาม กันต่อเลยแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเริ่มกันที่เด่นน้อยมัดรวมนะครับของวันที่28นะครับ เด่นน้อยมัดรวมนะครับผมคำนวณได้ที่เด่น2และก็0นะครับผมฟันไปที่2นะครับ เช่นเดิมนะครับเด่นน้อยมัดรวมมาได้ทั้งน้อยพิเศษน้อยปกติแล้วก็น้อย VP เช่นเดิมนะครับเน้นย้ำให้นำไปรูดเป็น19ประตูนะครับ ต่อกันที่นอยพิเศษนะครับนอยพิเศษผมคำนวณที่7และก็8นะครับฟันไปที่7นะครับ ชุดคู่7ก็จะได้ที่74 75 76แล้วก็78นะครับ ชุดคู่8ก็เช่นเดียวกันครับก็จะได้ที่84 85 86แล้วก็88นะครับ ชุด3ตัวนะครับ ของนอยพิเศษนะครับ คำนวณได้ที่3 7 4 4 7 6แล้วก็7 7 4นะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณได้ที่3 0แล้วก็7นะครับ ชุด2ตัวนะครับฟันไปที่76นะครับ และก็74นะครับชุด3ตัวฟันไปที่3 7 4นะครับสำหรับเด่นนอยพิเศษนะครับ เด่น2ตัว7กับ8นะครับชนกันที่7กับเด่น3ตัวนะครับ เดี๋ยวเรามารอลุ้นผลกันนะครับเด่นนี้นะครับว่า ตัวชนจะมาหรือเปล่านะครับ ก็ต่อไปเป็น แนวทางของนอยปกตินะครับ เด่นนอยปกตินะครับที่ผมคำนวณได้นะครับคำนวณที่1และก็2นะครับ ผมฟันไปให้ที่2นะครับ ชุดคู่1ก็จะได้ที่14 15 16แล้วก็19นะครับ ชุดคู่2ก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะเป็น24 25 26แล้วก็29นะครับ ชุด3ตัวนะครับ คำนวณได้ที่9 2 5 0 2 5และก็3 2 9นะครับเด่น3ตัวมา1 2ตัวนะครับ คำนวณที่5 8และก็1นะครับชุด2ตัวฟันไปที่25แล้วก็29นะครับ ชุด3ตัวฟันไปที่9 2 5นะครับ สำหรับเด่น2ตัวนะครับ1กับ2นะครับก็ชนกันที่เด่น3ตัวคือ1นะครับ เดี๋ยวมา รอลุ้นเย็นนี้นะครับว่าตัวชนคือ1จะมาหรือว่าจะมาคู่กันนะครับทั้ง1และก็2นะครับ มีโอกาสมาได้ทั้ง2ตัวเช่นเดิมนะครับ ต่อไปเป็นแนวทางของนอย VP นะครับนอย VP คำนวณเด่น2ตัวได้ที่8และก็9นะครับ ฟันไปให้ที่9นะครับชุดคู่8ก็จะได้ที่87 82 นะครับ 82 ขออภัยด้วยนะครับ 82 83 84 และก็ 87 นะครับ ชุดคู่ 9 ก็จะได้ที่ 92 93 94 แล้วก็ 97 นะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 3 9 7 แล้วก็ 4 9 7 แล้วก็ 7 9 2 นะครับ เด่น 3 ตัวมา 1 2 ตัวนะครับคำนวณที่ 5 8 และก็ 1 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ฟันไปที่ 97 แล้วก็ 92 นะครับ และก็ ในส่วนของคู่ 8 นะครับ ฟันไปที่ 87 ด้วยนะครับสำหรับนอย VP ให้ ตัวเจาะ 2 ตัวนะครับ 3 ชุดนะครับ ชุด 3 ตัวนะครับ 792 นะครับ ในส่วนของนอย VP นะครับ ชุด 3 ตัวชอบทั้ง 3 ชุดนะครับ เพื่อนๆสมาชิกท่านไหนชอบชุดไหนก็ ลองนำไปพิจารณาดูเลยนะครับ ส่วนตัวตามสูตรนะครับได้ที่ 792 นะครับ เด่น 2 ตัว 8 กับ 9 นะครับ ชนกันที่ 8 ในเด่น 3 ตัวมา 1-2 ตัวนะครับ ก็ สำหรับแนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ ก็ครบถ้วนนะครับ ผมสรุปมาให้ ทุกนอย ทั้งนอย VP นอยปกติ แล้วก็ นอยพิเศษครบถ้วนทุกสูตรนะครับ คัดคำนวณ มาให้เพื่อนๆเช่นเดิมนะครับ ก็ขอให้แนวทางเดินดีต่อเนื่องแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอบคุณเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ที่เข้ามารับชมแนวทางนะครับ ถ้ายังไงฝากกดติดตามทางช่องไว้ให้ด้วยนะครับ ถ้าถูกใจในแนวทางของทางช่องเรานะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกริ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆที่ทางช่องเราลงไว้ให้ในทุกๆวันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกนะครับเฮงๆรวยๆใน สำหรับ แนวทางของฮานอยวันนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ